คุณผู้ชมครับและหากพูดถึงอีกหนึ่งสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานไว้ให้กับปวงชนชาวไทย ก็คือหลักการแนวความคิดที่จะนำไปสู่การใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนนะครับ วันนี้ Smart News ของเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักวิชาการอาวุโสจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ไปติดตามจากรายงานกันเลยครับ
ศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นักคิดนักเขียนที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นนักวิชาการอาวุโสมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและประธานสถาบันการสร้างชาติ วิเคราะห์ผ่านทีมข่าว Smart News ถึงมุมมองแนวคิดที่คนไทยควรยึดหลักเดินตามรอยพระบาทพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์พระองค์ได้พระราชทานหลักการที่น่าอัศจรรย์อันจะนำไปสู่การพัฒนาชาติให้ประชาชนสามารถมีความสุขได้อย่างยั่งยืนภายใต้พื้นฐานแห่งคุณธรรม
ท่านเป็นนักปราชญ์ทั้งศาสตร์และศิลป์ทางศาสตร์ท่านก็ศึกษาในทางวิทยาศาสตร์ นะครับทำฝนเทียมได้ศึกษาเรื่องวิธีการเกษตรทางด้านศิลป์ท่านก็เข้าใจเรื่องศิลปะเรื่องดนตรีอีกทั้งศิลป์ในการปกครองฉะนั้นเวลาการสร้างชาติของท่านคือการจัดมองชาติที่สมดุลหนึ่งสมดุลสองครบทุกมิติอย่างองค์รวม นะครับและสามารถที่จะบูรณาการ เข้าหากันอย่างแท้จริงท่านมองความสมจริงคือการพึ่งตัวเองให้ได้โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่นมากเกินไปแต่ก็ไม่ได้พึ่งสุดจนไม่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกยังค้าขายกับคนเศรษฐกิจพอเพียงจึงไม่ใช่เศรษฐกิจพึ่งตนเองแต่เป็นเศรษฐกิจที่พึ่งตัวเองได้บ้างพอสมควรในเรื่องจำเป็น
หลายครั้งที่ศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์ถูกรับเชิญไปบรรยายในโอกาสต่างๆ ท่านจะน้อมนำหลักของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาใช้เสมอ โดยเฉพาะการให้ความเสมอภาคเท่าเทียมกันของคนทุกชั้นชน
แนวคิดการสร้างชาติท่านคือทุกคนสำคัญ ไม่ว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่กลุ่มน้อยไม่ว่าเป็นใครไม่ว่าเป็นชนเผ่าใดไม่ว่าอยู่ในที่ห่างไกลแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นคนซึ่งได้เปรียบหรือเสียเปรียบ โดยเฉพาะยิ่งคนที่ได้เปรียบอยู่แล้วไม่ต้องอุ้มชูมากก็ไม่ได้ทิ้งแต่คนเสียเปรียบเนี่ยถูกดูแลตลอดการสร้างชาติท่านได้เห็นว่าองค์คาพยพที่สำคัญเป็นใครจะสังเกตท่านพระราชทานปริญญาบัตร แปลว่าคนมีมันสมองที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยท่านให้ใส่ใจท่านมองดูทหารต้องการป้องกันประเทศก็สำคัญท่านก็พระราชทาน โอกาสให้พวกนี้ถวายสัตย์ปฏิญาณความจริงแนวทิศทางหลักคิดที่เป็นหลักปรัชญาของท่านเนี่ยสามารถจะถูกผนวกลงมาเอามาปฏิบัติการได้จริงผมว่าตรงนี้ถ้าเราเข้าใจเนี่ยนะครับจะช่วยประเทศอย่างมากและประเทศเราก็จะไม่ถูกเหวี่ยงให้อยู่ในสภาพอันตรายอยู่ตลอดเวลาเราไม่ต้องการความเจริญรุ่งเรืองจนไม่มีความมั่นคงหรือถูกเหวี่ยงไปตามกระแสวิกฤตแต่เราก็ไม่ต้องการที่จะล้าหลังจนเราไม่ก้าวไปข้างหน้าการพอดีพอดีที่ท่านพยายามพาพาเราไปเนี่ยเป็นวิธีการที่น่าจะสำนึกจริงๆนะครับ
เมื่อถามถึงอนาคตของชาติไทยนักวิชาการคนดังเปรียบเปรยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเหมือนคนไทยได้ฝึกงานกับในหลวงรอเก้าแล้วที่เหลือเพียงแค่ทุกคนน้อมนำหลักการของพระองค์มาปรับใช้โดยเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัวที่ต้องช่วยกันปลูกฝังให้ลูกหลานเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนหากทำได้ถึงแม้ชาติเราจะไม่ได้เป็นชาติที่เจริญที่สุดแต่อาจจะเป็นชาติที่ประชาชนมีความสุขที่สุดก็เป็นได้ ธนากรสวัสดิ์ชัยถ่ายภาพธนภูมิเท้านอก True for You รายงาน